ขอนับน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้กายจากจกิดตัดรู้ชอบด้โดยพงเองขอจเอจริญพรญัติโยมพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิากาผู้ที่สนใจในการศึกษาธรรมะผู้สนใจในกางธรรมะ,ใใรธ,รรมะธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่จะเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกคนแะทุกคนนะผู้ที่มีสนใจในธรรมะก็ จะเป็นเหตุให้นาจะได้นะครับรถมอับรถปั่คนตรงนี้เนี่ยมักไม่สนใจธรรมะนะมัวแต่อาสนใจก็มัวแต่สนใจโพสนะธรรมะนะโถเปล่โถโง่อดตนาโอดโง่กันไปตามติดของตนตามภาษาคนตรงนี้ที่อดีเห็นเโง่โง่กับตนนะตั้งจิตเก่งกว่าท่านเรียนรู้มามากกว่าแต่ท่านัข้อ่าขามาในศาสนานานกว่าอะไรนีดแต่เข้ามาแล้วก็ เราลำเล่นอะไรนะพอหลงตนเองไ,ไป,ปบความเียบเทียบตนเองเราคนอื่นผู้คนอื่นมันจะคิดว่าตนนากกว่าพอหลงตนเองว่า,ต,ต,ววาตัวต้องจะรลด้เก่งกว่าใครโดยกว่าใครมัวแต่ดื้อดันลงไหลหมมเมาเน็ตหับจดสันเซ็ตการสั้างภาพ,พื่อตนเองประสบผลสำเน็ในนาทีที่ตนเองทำความ,มหลงใหลใน,น้นาหน้าเจตียศยสันเซ็ตทำให้มมมเมาต้มนวางตัวไว้ตัวอย่างหนะักจนแทบจะเป็นตัวเจ้าเส้นเองนะ คิดตัวตัวเองมีอำนาจทอะไรก็ไม่ปิดความเมาเมานะั้นทําให้พิสูจน์บังรบนั้นแต่ก็ขัดความเป็นพระไปก็มีเนะพราะความไม่รู้เนะพราะความมืดนะมืดเมาเมาโมหะนะมันเป็นต่างๆแต่กรรมนั้นยังไม่ส่งผลและกรรมนั้นก็ยังไม่จนบางทีคนทั่วไปเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะก็เขาก็เฝ้าติดดาวตัวเองไ,ไปฝ่ายเดียวว่านะฉันยังเป็นพระอยู่ยเป็นพระอยู่อย่างคิด ยังไม่ได้ทอดถ่ายถอนความยึดเช่นนั้นเพราะโมลงไปเพื่อเพลินทางวัตถุการของโกเสียงจิตรดพรตะพะทรารมณ์เพลินไปวันวันก็จะคิดได้หรือแก่ตัวปก็มันแปลกดนะบาปโอตอนทำมาจนหนักเต็มตัวลวนะแต่ตัวมมนได้ละนะกว่าจะู้ตัวอ้าวลงทางแล้วโมจะจะถอนีันเองพี่ผมทำตัวเองผมทำตัวเองต่ำกว่าแต่ก็มีความดื้อ มีมณะติติกาลงในตนเองก่อนได้ฟังก็มองเห็นนะมองออกและในขั้อนะปล่อยให้ลงตัเองต่อไปพอเพราะขาไปิจรแล้วว่าเตือนก็คงจะทำแน่ๆนะก็เลยเออเออเอ,อ,เอ,อ,เอ,อห่อหมกไปนะปลอยให้รู้ตัวเองจะดีกว่าแนตะ่ส่วนมากแต่ไม่ค่อยโดนะส่วนมากเยก็จะลองไปอะไรนะเพราะเป็นคนที่มหาจะเด็ดนะคนะคัะเดมหาจะเดดนะก่จมีมณะติิกา ก็ดาวบอกันตัวไปแต่ไปปริบธรรมก็ไม่ไหวถ้ทำได้ก็ใส่บาตรทำบุญท็ไปอยากเรินนักษาติทั้งจดทำแต่บาปนะโดยไม่รู้ว่าทำบาปต่ารูมเป็นบาบเพราะปฏิบัตเป็นอาชินนะครับทำจนเกิดจิตดังนั้นเราจะพุทก่นศึกษาธรรัะเกี่ยวกับพระไว้บ้างนะจะได้มาถูกพระอาราธีเรกพระเจ้าเนี่ยเวลาไปสู่มนก์บอบันเทิงไน าาท่านึะพนัมว่าตัวกรโมขบรุษนะโมขบรุษหรือแปลว,ว่าบรุษที่วางเปล่าหมายถึงแปลว,ว่าว่างเปล่าจากกุณรรมหรืออุปนิสัยที่จะลบมักผลเป็นตระเรียเจ้าถ้าจากนั้นมีอุปนิสัยที่จะได้บรุษก็จะว่าเป็นโมขบรุษบรุษว่างเปล่าจากการที่จะบรุษมักผลนะจะมีอุปนิสัยในการบรุมมักผลในชาตินั้น แต่มรดดไม่มีในขณะนั้นก็ถือว่าเป็นโมฆะบรษเดียกันคืนคอบุรุษที่ว่างบปลาจากกรรมธรรมคุณธรรมมรผลตรงนี้พระอุปเสนนวังคันตนะบุตนาพระบุตองค์ทรงตัดเ้วยว่าโมฆะบุรุษเพราะบรตว่างเปล่าจากคุณธรรมมรดดในประพฤ ม่าะสมนะะ้านั้นจะมีปุ๋มสายในการุลปราก่นแต่ขณะนั้นเป็นโมฆะบุรุษต่อแต่ต่อมาท่านกพอปัพญายให้ไดุ้ลภมาก่อนในชาตินั้นก็คือเราเป็นพระอรหันต์ในชาตินั้นท่านพระพุทธเจ้านะท่านพระพุทธเจ้าตาบดีอานิพานบดีนี่ก็ความในพระสัทธรรปดอกหนะก็จะมีกายโมฆะปัญนาคนะเล่มหนึ่งขั้นสองหน้าที่เจ็ดสิบนะอาบุรว่าโมพะบริโส โมฆะอริสส์แปลว่าปลดเปล่านะจึงอยปเจ้าท่างหลายเรียกปลดพูนมีอุปนิสัยนะพู้ไม่มีอุปนิสัยแห่งมรรคผลในอัตภาพนั้นว่าโมฆะรุดคันเมื่ออุปนิสัยแมมีอยู่แต่มรรคไม่มีหรือในขณะนั้นก็เววรียกว่าโมฆะรุดเหมือนกันแต่ตนักกัจตะได้ทันขาดอุปนิสัยแห่งมรรคผลทั้งหลายแล้วในอัตภาพหรือเพราะฉะนั้นพระปุญฺญา ตัดเลือกสนักขจรว่าโมคะบุษตอนประกาศศาสนาพุทธนั้นพิสุก็อย่างน้อยก็ยังไม่ทาเป็นกันมากนักนะเราก็มีพระรียบุคคล์เกิดขึ้นมากมายพระรานยุคแรกๆเนี่ยจะมีมากแต่พอจัรุรย์แทรกกระจายไปกระจายไปผู้คนรันทามากขึ้น,นเรื่อยๆก็มีผู้มาขอบวชมากขึ้นมากขึ้นเมื่อมีคนมาขอบรรญชามากขึ้นมากขึ้นทีนี้ก็มีปัญหาเกิดขึ้นตามธรรมดา,าของคนหมู่มาก ที่สาเหตุแห่งการบวชแตกต่างกันบางคนกบวชนะไม่ได้วางหวัง,งคนบวชอาเภออย่างจีบเมื่อศาสนาพุทธกำลังเจริินลงดังเก้ดการบวชนั้นเพื่ออย่างจีบมีมาแต่สมัยพุทธการแล้วยิ่งในยุคปัจจุบนันนี้มีมากขึ้นทุกทีทุกทีเป็นสาเหตุแห่งความสำาำลองของพทธศสรราสนาให้ต,ต่ำตมลงไปทุกทีวันนี้จะนำเสนอเรื่องสำนักแจกหนะมายถึงแปลว่า พระชั่วต้องขับออกในประเทศออกย่าให้มาทั้ลายพระดีๆทั้ทงหลายนะทำนักแกหมายถึงพระชั่วนะต้องขับออกในประเทศออกย่าให้มาทัลายพระดีๆทั้งหลาย,าาลายนะแต่สมัยนี้พระดีๆทั้ทงหลายกลายเป็นของแปลนะเพราะมันจะเม็นช่พระชั่วเต่เป็นบุตนะ,ะก็ความตัวเองก็ขอจัดกานต่างรดับให้ดีพิสูจน์ทั้งหลายพวกเตยทั้งหลายต้องขับบุคคลนี้ออกประเย ที่สุกทั้งหลายพวกเต่าทั้งหลายจงขับบุคคลนี้ออกไปเสียจงนําบุคคลนั้นไปบนลูกนอกออกช่างทําให้ลำบากใจกระไรรู้สุกทั้งหลายนนั้พวกนักบวชบางคนมีการเดินการถอยจับการแลโดูเดี๋ยวโดูการคู่แขนคู่ขาการเหยียดเือนเหยียดเท้าการสร่งสังกติถือบาทกองจีวรเหมือนพวกในสุดที่ดีรูปอื่นนะทั้งหลาย ตัวยดนาะที่ระ้สึตั้งหลายยังไม่เป็นอาบัตของเธอยังไม่เห็นอาบัตของเธอเมื่อใดประสึกตั้งหลายอาบัตของเธอเขา้าเมื่อนั้นเขาตั้งหลายก็รู้จักเธอได้ว่านี่เป็นสรรมณะอันตรายเป็นสรรมณะแกเป็นสรรมณะขยะมูลฝอยดังนี้ขันคนตั้งหลายรู้จักเธอว่าเป็นเจนั้นแล้วเขาก็จะได้ดเธอออกไปจากนอกหม่ข้อนั้นเพราะอะไร พาอคนทั้งหายนะั้นมีความประสงค์ว่าอย่าให้คนชั่วทำนายพิกษุที่ดีอื่นๆทั้งหลายเลยดังนี้พิสุทั้ทงหลยนะา,งายนะเรียบเหมือนต้นข้าวปีนะเปียบเหมือนต้นข้าวปีซึ่งออกรวงมีแต่แกบไม่มีเนื้อในที่บฏิโภคได้เกิดขึ้นในหน้าข้าวเต็มไปหมดในโดโูดดทำนาดาของมันํำต้นของมันใบของมันก็ดูมืนมือนต้นข้าว ทั้งหลายทวยดาที่รวงยังไม่ออกเมื่อใดเมื่อออกรวงเมื่อนั้นจึงทราบเถิว่านี้เป็นต้นข่าผีซึ่งมีแต่แกบไม่มีเนื้อไหนที่จะได้พคได้เลยทั้งนี้ท่านคนทั้งหลายทราบเช่นนี้แล้วนะทราบเช่นนี้แล้วเขาก็จยกันถอนาถึงถอนนะถอนทิ้งพร้อมกับทั้งถอนลากทิ้งไปพ้นหนาเขา้าข้อนั้นเพราะอะไรเพราะคนทั้งหลาย มีความประสงค์ว่าอย่าให้ตนสอบีทำลายต้นข้าวที่ดีอื่นๆทั้งหลายเลยทังนี้พิสุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นนักบวชบางคนในกรณีนี้มีการเดินการถอยกับการแลดูการเดี๋ยวดูการคู่แขนคู่ขาการเหยียดมือเหยีดยดเท้าการส่งสังกิิถือบาทของจีวรเหมือนพวกพิสุที่ดีรูปอื่นๆทั้งหลาย โดยราที่พิสุทั้งหลายยังไม่เห็นอาบัตของเธอเมื่อใดที่สุดทั้งหลายเห็นอาบัตของเธอเข้ามานั้นเขาทั้งหลายก็รู้จักเธอได้ว่านี้เป็นสมณะอันตรายเป็นสมณะแกบเป็นสมณะขยะมฝไฟดังนี้ท่านคนทั้งหลายรู้จักเธอว่าเป็นเช่นนั้นแล้วเขาก็ในประเทศเธอออกไปนอกหมู่ข้อนั้นเพราะอะไรเพราะคนทั้งหลายมีความประสงค์ว่า ยายให้คนทั่วทำลายทีสุดที่ดีอื่นๆทั้งหลายเลยทั่นี้งที่สุดทั้งหลายเปรียบเหมือนกองข้าวเปลือกกองใหญ่ที่คนทั้งหลายกำลังลอยกันอยู่ากลางากลางลมในข้าวเปลือกนั้นข้าวจะเป็นเมล็ดแท้แข็งจร่งก็ตกไปรวมกันอยู่ในกองหนะึส่วนข้าวเดือดที่เป็นแก๊บลมยเขาิวพาไปรวมเข้าเป็นในกองหนึ่งเจ้าของ ที่ออมไลากวาดกวาเข้าที่ดีบนั้นไปถึงเสียก้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะเจ้าของมีความประสงค์ว่าอย่าให้เขาดิบที่เป็นแกบมาปนกับข้าวที่ดีอื่นๆทั้งหลายดังนี้เลยพิสูจต่างหลายฉันใดก็ฉะนั้นนักบวชบางคนในกรณีนี้มีการเดิม การถายกลับการแลดูการเหยียดูการคูแขนเข้าคูแขนออกการเหยียดมือเหยียดเ,เท้าแลนะการส่งสังกติถือบัตรของจิวรเหมือนพวกที่สุดดีๆรูปอื่นทั้งหลายเทวดาที่มีสุกทั้งหลาย,ลายอย่างมีรหาบัตรของเธอเมื่อใดริ้สุกทั้งหลายเห็นาบ,บัติของเธอเข้ามานะั้นเขาทั้งหลายก็รู้จักเธอได้ว่านี่เป็นสำนักอันตรายเป็นสำนักแกบเป็นสำนักขยะมุ์ฝอย มูลฝอยดังนี้ท่านคนต่างลดยรู้จักเธอว่าเป็นเช่นนั้นแล้วเขาก็ในประเทศเธอออกไปนอกมุองก็นนั้นเพราะอะไรเพราะคนทัางลายมีความประสงว่าอย่าให้คนทั่วทําลายพิสุ์ที่ดีอืน่นทั้งหลายเลยดังนี้พิสทจน์ต่างไายอันหนึง่งเปียบเหมือนบรตบทีต้องการทางไม้สำหรับใส่น้ำเธอขวาที่คมก็ไปในป่า เคาะเคาะต้นไม้ต่างๆดือยขวาบรรดาต้นไม้ต่างๆเหล่าน,นั้นต้นไหนเป็นไม้นักแข็งมีแกนตันถูกเคาะด้วยขวาย่อมส่งเสียงหนักๆนะย่อมส่งเสียงหนักๆส่วนต้นไม้ที่ผุในน้ำเติมเข้าไปแช่อย,อยู่ได้นะจนเกิดเปอยผุขึ้นในตัวเองนะถูกเคาะด้วยขวาเข้าก็ส่งเสียงดังก้องนะบรุรษผู้นั้นจึงตัดต้นไม้นือผูเทนะิดนั พวในจะเด็ดนั้นที่โคดแล้วตัดปลายออกคว้านในทำให้เกลี้ยงเก่าอย่างดีคันแล้วก็ใช้เป็นถังตับใส่น้ําได้สําเร็จรู้สึกต่างหลายฉันใดก็ฉันนั้นนักบวชบางคนในกรณีนี้มีการเดินการถอยกลับการแลดูการเนี่ยวการเดียวดูการฟู้แขนการฟค้งขา <c oughs> การเหยียดมือการเหยียดเท้า การส่งสังกติถือบาทของจีวรเหมือนพวกพยยิสุตที่ดีรูปอื่นๆทั้งหลายโอยดาที่พยยิสิตรทั้งหลายยังไม่เห็นอาบัติของเธอเมื่อใดพยยิจิตรทั้งหลายเห็นาบัตของเธอเข้าเมื่อน,นั้นทศทั้งหลายก็รู้จักได้ว่าเธอนี้เป็นสรรมณะอันตรายเป็นสรรมณะแกบเป็นสรรมณะขยะมูลฝอยดังนี้คันนะคนทั้งหลายรู้จักเธอว่าเป็นฉชนนั้นแล้ว พ่อก็นปเทศเติมออกไปนอกหมู่พาอนั้นเพราะอะไรเพราะคนทั้งหลายมีความประสงค์ว่าจะให้คนทั่วทําลายพวกพิสุที่ดีอื่นๆทั้งหลายเลยน,น,นี้เพราะว่าเพราะว่าการอยู่ร่วมกันจึงรู้จักกันได้ว่าคนนี้มีความปรารถนาดำมกมักโกดมัก,กระบโกคุณของท่านหัวดือ้อดีตนเสมอท่านมีความนิสัยมีความตนีและโอ้วนท่า้กลางชน เขาเป็นคนมีวาจาหวานมีวาจาหวานปานสมณะที่ดีพูดนาแต่ในที่ดับคนย่อมทําในถึงที่คนทั่วจึงมีความเห็นต่าําต่ำไม่เอื้อเฟื้อระเบียบพูดจาเป็นต้นโป๊ปดเขาทํากันทุกอย่างทุกคนเพิงร่วมมือกันกระตัดเขาออกไปเสียทุกคนพึงช่วยกันถอนกัน,นทึงถอนบุคคลที่เป็นบุตรต้นข้าวมีนั้นทิ้งพึงช่วยกันจับคนลวง คนลวงคนกลวงเป็นโพงไปให้ผลพึงกันช่วยกันกัดเอาคนที่ไม่ใช่สมณะแต่ยักอดอ้างตนว่าเป็นสมณะออกถิงเสียรุด,ดชาวนาบุยเข้าเพื่อกนากลางลมเพื่อคัดเอาข้าวดีบออกอ,ออกถึงเสียฉะนั้นะอันหนึ่งคนเราเนี่ยเมื่อมีการอยู่ร่วมกันกับคนที่สะอาดหรือคนที่มนจะอาจกระดาษก็ต้องมีสติคำากับอยู่ด้วยเสมอ แต่นั้นแต่นั้นถึงสามัคคกีต่อกันมีปัญญาธรรมที่สุดแห่งุกแห่งตนเถิดนะมีปัญญาธรรมที่สุดทุกแห่งตนเถิดนาะนะการปัญญาธรรมะทำธรรมะเรื่องสมณะพี่สมณะแแบบนะแล้วก็ธรรมะขยะนี่ก็จบลงแต่เพียงตอนนี้ก็ขอแสดงพลอสคอติการแสดงธรรมะไว้แต่เพียงตอนนี้ขอสวัสดี